อัปเดตความเคลื่อนไหว งานนี้ค่ะมีแต่คนอิจฉาหนุ่มๆ ที่เข้าร่วมงานโคเชล่า และล่าสุดเมื่อคืนนี้น้องลิซ่าค่ะ ก็เป็นคนมาโพสต์รูปคู่ด้วยตัวเองกันเลยทีเดียว กับหนุ่ม Dominic Fike นะคะ ที่ลากสายใหม่ไปไม่ถึงน้องลิซ่านั่นแหละค่ะ ล่าสุดเนี่ยเขาได้เจอกันแล้วนะคะ ด้านหลังเวที แถมยังได้กอดน้องลิซ่าอย่างใกล้ชิด จนเป็นที่อิจฉาของหนุ่มๆทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะแหมแก้มแนบแก้มกันเลยนะคะคุณผู้ชม มือค่ะมือ ไอเราก็คนห่วงลูกสาวอะเนาะ และก็นอกจากภาพนี้นะคะ น้องลิซ่าก็ยังมีการมาโพสต์ว่าได้เจอกันกับบิลลี่ไอลิสอีกด้วย ไปงานโคเชล่าทั้งทีเนาะก็ได้เจอกันกับศิลปินนั้นหลายท่านอยู่เหมือนกันนะคะ และนอกจากนั้นค่ะน้องลิซ่าก็ยังมีการมาโพสต์อีกด้วยว่าได้แวะไปดูคอนเสิร์ตของลูกสาววิลสมิธนะคะ นั่นก็คือวิลโลสมิธนั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายค่ะโดยภาพเซอร์ไพรส์นะคะ ที่หลายคนอาจจะไม่เชื่อสายตา เป็นภาพที่หนุ่มชาอึนอูค่ะ แวะไป after party ของสาวๆแบ็คพิงค์ด้วยนะคะคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าเขาก็สนิทกันกับทีมเต้นอย่างคุณเคียวทูตินอีกด้วย งานนี้แบ็คพิงค์กับหนุ่มชาอึนอูคงจะได้เจอกันนะคะ แต่ว่าภาพหมู่นั้นคงจะหาดูได้ยากอะเนาะ ถ้าเจ้าตัวไม่เอามาลงเองก็คงจะคงจะเป็นไปได้ยากค่ะที่เราจะได้เห็นนะ แต่เอาเป็นว่าเขาก็มาร่วมงานปาร์ตี้ด้วยนะคะ จากภาพที่เห็นก็คืออยู่ในงาน Pinkchella นั่นเอง ส่วนวันนี้ค่ะก็เดี๋ยวมาเตรียมตัวค่ะ รอดูสาวๆแบ็คพิงค์นะคะ ผู้เธอจะไปออกรายการ Carpool นะคะคาราโอเกะของคุณเจมส์คอเดนค่ะ น่าจะเป็นประมาณช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ น่าจะได้เห็นกันแล้วค่ะแอดก็อัปเดตข่าวสารและก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า